สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของระบบที่เรียกว่า SAP GRC Process Control กันนะครับ หลายคนพอได้ยินชื่อแล้วอาจจะรู้สึกว่า โห มันต้องซับซ้อนแน่ๆเลย แต่เชื่อไหมครับว่า จริงๆ แล้วหัวใจของมันเนี่ย เรียบง่ายแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือเครื่องมือลับที่ช่วยให้บริษัทยักษ์ใหญ่รอดพ้นจากหายนะทางการเงินได้ เอาละครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เคยสงสัยกันไหมคะว่า บริษัทระดับโลกเนี่ยที่มีธุรกรรมเกิดขึ้นเป็นล้านล้านๆครั้งต่อวันเลยนะ เขาทำยังไงกัน ทำยังไงถึงจะป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ แค่การคลิกผิดครั้งเดียวเนี่ย บูม กลายเป็นปัญหาใหญ่โตมูลค่าเป็นพันล้านได้ มันต้องมีกรอบป้องกันอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยคุมเกมอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ และคำตอบก็ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างขึ้นมานั่นเองครับ เป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง โปร่งใส แล้วก็ควบคุมได้สำหรับทุกๆ การกระทำเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การตั้งกฎขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนกับการที่เรามีพิมพ์เขียวสำหรับสร้างตึกระฟ้าที่มั่นคงมากๆครับ ที่ทุกส่วน ทุกชั้น ทุกห้อง ต้องทำงานประสานกันเป๊ะๆ เพื่อให้ตึกทั้งหลังเนี่ยไม่ถล่มลงมา โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มวางรากฐานกันเลย ส่วนแรกของพิมพ์เขียวของเรานะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ business processes หรือที่เราเรียกกันว่ากระบวนการทางธุรกิจนั่นเองครับ ถ้าเรามองว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นเหมือนตึกสูงๆ สักหลังหนึ่งนะ ตัว business process ก็คือแปลนของชั้นหลักๆ ของตึกนั่นแหละครับ อย่างเช่นชั้นการเงิน ชั้นการผลิต หรือว่าชั้นฝ่ายขาย มันคือกิจกรรมภาพรวมใหญ่ ๆ เลยที่บริษัททำเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้า ลองนึกดูสิครับ ถ้าเราไม่กำหนดชั้นพวกนี้ให้มันชัดๆ นะ โอ้โห ทุกอย่างมันจะปนกันมั่วไปหมดเลยครับ วุ่นวายจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย อย่างในตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น procure to pay ก็คือตั้งแต่สั่งซื้อของไปจนถึงจ่ายเงิน หรือจะเป็น order to cash ที่เริ่มตั้งแต่ขายของจนเก็บเงินได้สำเร็จ กระบวนการพวกนี้เนี่ยลองคิดตามนะครับว่าถ้าเกิดมันสะดุดไปสักอันหนึง เช่น สั่งของไม่ได้ หรือว่าเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้ โอ้โห ธุรกิจทั้งระบบอาจจะหยุดชะงักได้เลยทันทีนะครับ มันก็เลยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ขององค์กรเลยล่ะครับ เอาล่ะ พอเรามีแปลนของชั้นหลักๆ ของตึกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาลงรายละเอียดในแต่ละชั้นกันแล้วล่ะครับ เราจะซูมเข้าไปดูในส่วนที่ 2 กันเลย นั่นก็คือ sub processes หรือกระบวนการย่อยนั่นเองครับ กลับมาที่ตึกของเรานะครับ ถ้า business process คือชั้นของตึก เจ้า sub process นี่ก็คือห้องต่างๆ ที่อยู่ในชั้นนั้นแหละครับ มันคือการที่เราเอาไอ้กิจกรรมใหญ่ๆ เนี่ยมาซอยย่อยให้กลายเป็นขั้นตอนที่เล็กลง จัดการได้ง่ายขึ้น การทำแบบนี้มันดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะ แต่มันคือการกำหนดเลยว่า ใครต้องทำอะไรในแต่ละจุด นี่แหละครับ คือหัวใจของการสร้างความรับผิดชอบ และก็ประสิทธิภาพในการทำงานเลย ดูที่ตารางนี้สิครับ อธิบายได้สุดยอดไปเลย จากกระบวนการใหญ่ ๆ อย่าง Order to Cash นะครับ ถูกแตกย่อยออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมาก ๆ ตั้งแต่สร้างออเดอร์ ส่งของ ออกใบแจ้งหนี้ ไปจนถึงรับเงิน พอเราแตกมันออกมาแบบนี้นะครับ มันทำให้เรามองเห็นทันทีเลยว่า เฮ้ย จุดไหนมันอาจจะเกิดปัญหาคอขวดได้นะ หรือจุดไหนที่เราจะเข้าไปปรับปรุงให้มันเร็วขึ้นได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันส่งผลโดยตรงกับกระแสเงินสดของบริษัทเต็ม ๆ เลย โอเค ตอนนี้ตึกของเรามีชั้น มีห้องเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเราไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยเลยนะ ทุกอย่างที่สร้างมาอาจจะพังลงได้ในพริบตาเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงส่วนที่ 3 กันเลยครับ ซึ่งเปรียบเสมือนปราการด่านสุดท้าย นั่นก็คือ controls หรือการควบคุมนั่นเอง ในตึกของเราเนี่ย controls ก็คือพวกระบบล็อก คีย์การ์ด กล้องวงจรปิด หรือแม้แต่สัญญาณเตือนภัย พวกนี้แหละครับ มันคือกฎและระบบตรวจสอบอัตโนมัติที่ฝังตัวอยู่ในทุกๆ ขั้นตอนเลย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครทำอะไรนอกลู่นอกทางได้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่ปกป้องทั้งทรัพย์สินและก็ชื่อเสียงของบริษัทเอาไว้ แล้วไอ้เจ้า controls เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่กฎหยุมหยิมนะครับ แต่มันคือกรอบป้องกันที่สำคัญมากๆ ยกตัวอย่างเช่นนะ การบังคับให้มีการอนุมัติที่ถูกต้อง อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใครนึกสนุกไปสั่งซื้อของแพงๆเล่นไงครับ หรือการแบ่งแยกหน้าที่ อันนี้ก็สำคัญมาก เพื่อไม่ให้คนคนเดียวสามารถทั้งสร้างเจ้าหนี้แล้วก็อนุมัติจ่ายเงินให้ตัวเองได้ ผมจะบอกว่าทุกข้อที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือจุดที่เคยเกิดความเสียหายมูลค่ามหาศาลมาแล้วจริง ๆ ในหลาย ๆ บริษัทเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราได้เห็นชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วนะ ถึงเวลาที่จะเอาทุกอย่างมาประกอบร่างกันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า พิมพ์เขียวนี้ พอเอามารวมกันแล้วมันทำงานยังไง หลักการสร้างโครงสร้างนี้มันมีตรรกะที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1 เลยนะกำหนดภาพใหญ่ก่อนก็คือตัว business process อย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้าง 2. ซอยให้มันละเอียดลงมาเป็น sub process เช่น ขั้นตอนการสร้างใบสั่งซื้อ และสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 คือการติดตั้งระบบป้องกันหรือ control เข้าไปในจุดที่สำคัญที่สุด อย่างเช่น ใบสั่งซื้อที่เกิน 100,000 บาท จะต้องผ่านการอนุมัติจากผู้จัดการฝ่ายเท่านั้น เห็นไหมครับ มันคือการสร้างโครงสร้างจากภาพใหญ่ลงมาหาภาพเล็ก แล้วก็ติดตั้งการป้องกันในจุดที่เสี่ยงที่สุด ง่ายๆ แบบนี้เลย แล้วความแตกต่างล่ะ มันมหาศาลขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่จะมีโครงสร้าง GRC เนี่ย การทำงานมันก็เหมือนกับการเดินในที่มืดๆนะครับ คลุมเครือ มีความเสี่ยง แล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาทีนะ โอ้โห หาคนรับผิดชอบยากมาก แต่พอเราวางโครงสร้างนี้เข้าไปปุ๊บ มันเหมือนกับการที่เรากดสวิตช์เปิดไฟให้สว่างจ้าเลยครับ ทุกอย่างมีขั้นตอนที่ชัดเจน ควบคุมได้แล้วก็โปร่งใสจนตรวจสอบได้ทุกฝีก้าว นี่แหละครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนจากความวุ่นวาย ให้กลายเป็นความน่าเชื่อถือ และสุดท้ายนี้มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ลึกซึ้งมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าโครงสร้างไม่ได้มีไว้เพื่อจำกัด แต่มีไว้เพื่อสร้างอิสระในการทำงาน โดยที่ทุกคนรู้ว่ารากฐานนั้นมั่นคงและปลอดภัย คือเนี่ยแหละคะเป้าหมายสูงสุดของมันเลย มันไม่ใช่การสร้างกฎขึ้นมาเพื่อ control แต่เป็นการสร้างสนามแข่งขันที่มันยุติธรรมแล้วก็ปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือพิมพ์เขียวพื้นฐานของ SAP GRC Process Control นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าโครงสร้างที่มั่นคงเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง แต่มันก็มีคำถามที่สำคัญกว่านั้นตามมานะครับ คือเมื่อเราสร้างตึกระฟ้าที่สวยงามหลังนี้เสร็จแล้ว เราจะแน่ใจได้ยังไง ว่ามันจะแข็งแกร่งพอที่จะทนทานต่อพายุ และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างแท้จริง นี่แหละครับ คือความท้าทายในขั้นต่อไป